ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ใน EP ที่ 10 แล้วนะคะ ก็คือเรายังอยู่เรื่องเดิมในหัวข้อเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนะคะ หรืออยู่ในรูปเศษส่วนจำนวนเต็มนะคะเราใช้สมบัติเลขยกกำลังเช่นเดิมนะคะ วันนี้ในคลิปนี้เราก็จะทำแค่หน้าเดียวนะคะ เบาๆ ไม่ยาก คำนวณอย่างเดียวเลยนะคะ มาดูข้อหนึ่งเลย 27 a ยกกำลัง 3 ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน6แบบนี้นะคะ ถ้าเราจะกระจายเลขชี้กำลัง เราต้องกระจายให้ทั้ง 27 แล้วก็ a กำลัง 3 โอเคเนาะ แต่ก่อนนี้เราก็ต้องแยกตัวประกอบ 27 ก่อน 27 ก็คือ 3 ยกกำลัง 3 a ยกกำลัง 3 ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน6 คูณ 9 ก็คือ 3 ยกกำลัง 2 คูณ a ยกกำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน4นะคะ อย่าลืมว่าต้องกระจายให้ทุกตัว โอเคนะ กระจายให้ตัวนี้ด้วย ครูขอคูณแบบล่องหน 3 คูณเศษ1ส่วน6ตัดปุ๊บ ไว้ คูณผิด คูณปุ๊บ ได้2 โอเคไหม 3 คูณ1ส่วน6 ตึ้งตึ้ง ได้2 นะคะ เศษ1ส่วน2 a ก็เช่นเดียวกัน จริงไหม ตึ้งตึ้ง เศษ1ส่วน2 ไปต่อนะคะ อันนี้คูณกระจายเข้าไป ก็ได้ 3 ยกกำลังเศษ1ส่วน2 a ยกกำลังเศษ1ส่วน2 e 4 ทำไงต่อ ฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ บวกกันก็ได้เป็น 3 ยกกำลัง 1 ใครไม่ทัน แล้วก็ a ยกกำลัง 1 จบแล้ว easy มาก จบแบบงงๆเลยนะคะ ไปต่อข้อ 2 ทำแบบชิวๆนะคะวันนี้ มา 8 ก็คือ 2 ยกกำลัง 3 a b ยกกำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน3 หารด้วย 16 คือ 2 ยกกำลัง 4 a ยกกำลัง 2 b ยกกำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน4ขอต่อมาข้างบนนี้นะคะ พยายามเขียนให้เป็นระเบียบ กระจายเลขชี้กำลังเข้าไป ตึ้งให้ทั้ง 2 ให้ทั้ง A ทั้ง B มาดูก่อนนี้คูณกัน โอ้ 3 ตัด 3 ได้ 2 ยกกำลัง 1 A ยกกำลังเศษ1ส่วน3 B ยกกำลังเศษ2ส่วน3 ทันไหม ไปต่อนะคะ อันนี้ 4 ตัด 4 เหลือ 2 A ยกกำลังอะไร 2 คูณ1ส่วน4 ตัดโชะโชะได้เศษ1ส่วน2 B ก็เช่นเดียวกัน เพราะอะไร มันเลขเดียวกับ A เมื่อกี้นี้นะคะ จากนั้น อุ้ย เป็นไงคะ 2 หาร 2 หมดไปเลย ไม่มีปัญหา ทีนี้ตามสมบัติเหมือนเดิมฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกัน ครูขอตั้งแบบนี้ก่อน เศษ1ส่วน3ลบ1ส่วน2ข้างบน เศษ2ส่วน3ลบเศษ1ส่วน2โอเคนะคะ มาทำส่วนให้เท่ากัน ค่อยๆก็ได้ 3 กับ2คอรนอคือ 6 โอเคเนาะ 3 ทำไงให้เป็น 6 ก็ต้องคูณ 2 อันนี้ก็ต้องคูณ 2 ก็ได้เป็น 2 นี่คือตัวหน้า 2 ก็ต้องคูณ 3 เพื่อให้เป็น 6 ข้างบนก็ต้องคูณ 3 ด้วย โอเคไหม ตัวหลังก็ได้เป็น 3 B คอรนอเป็น 6 เช่นเดียวกันนะคะ ข้างหน้าคูณ 2 คูณ 2 ข้างบนได้ 4 ลบกับ อันนี้ก็ต้องคูณ 3 คูณ 3 ได้เป็น 3 คิดเลข ได้เป็นลบเศษ1ส่วน6 b ยกกำลังเศษ1ส่วน6 อ้าว เลขชี้กำลังติดลบนะคะ ไม่งาม ต้องทำต่อ ทำไง ย้าย a ลงไปอยู่ข้างล่าง ก็เป็น a ยกกำลังเศษ1ส่วน6เราจะตอบเป็น b ส่วน a ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน6ก็ได้นะคะ หรือรวบเลยกลที่6ของ กลที่6ของ b ส่วน a งดงามนะคะ คำตอบก็ถือว่าสวย ค่อยๆทำไป เรื่อยๆเรื่อยๆใครดูไม่ทันก็ สต็อป คลิปเอานะ ข้อ3ค่ะ มา จัดก่อนเลย 8 คือ 2 ยกกำลัง3อุ้ย b ยกกำลัง10ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน5คูณกับ c ของเราก็คือ2ยกกำลัง2 a ยกกำลังเศษ2ส่วน5 b ยกกำลังลบ1ทั้งหมดยกกำลังลบ3ทำไง ไม่มีอะไร กระจายเลขชี้กำลังเข้าไปเลยค่ะ3คูณเศษ1ส่วน5ก็ได้เป็นเศษ3ส่วน5 a ยกกำลังเศษ2ส่วน5 10นี่ตัดได้ไหม ได้นะคะ ก็เลยได้ b ยกกำลัง2คูณกับอะไร นี่กระจายเข้าไป คูณ2คูณลบ3ได้เป็นลบ6 a ยกกำลังลบ6ส่วน5คูณเลยนะจ๊ะเด็กๆ b ยกกำลัง3เนาะ ลบคูณลบเป็นบวก ไปต่อ ฐาน โอ้ เป็นไง เหมือนกัน นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ บวก ในที่นี้ก็คือเขียนลบ6ได้เลยอะ a ยกกำลังเศษ2ส่วน5ลบ6ส่วน5 b ยกกำลัง2บวก3นะคะ บางคนงงว่า เอ๊ะ ทำไมอาจารย์เอามาบวกไม่ใช่หรอ แล้วทำไมถึงเขียนลบ มันก็คือบวกด้วยลบ อันนี้ค่ะ มันก็มีค่าเท่ากัน โอเคไหม ความรู้ม.ต้นเนาะ อ่ะ ขอไปต่อ อันนี้ต้องทำส่วนให้เป็น5ดังนั้นข้างบนก็ต้องคูณ5คูณเลย กลายเป็น6 5 30 โอเคไหม3ลบ30ได้เท่าไหร่ ลบ27ส่วน5 a บ้าง2ลบ6ได้ลบ4ส่วน5นะคะ b ยกกำลัง5โอ้โห จัดรูปสักนิดหนึ่งแล้วกัน ดูไม่งามเลยนะคะ เลขชี้กำลังติดลบอ่ะแน่นอนต้องย้ายลงไปข้างล่าง b ไม่ต้องย้ายเขาให้เขาอยู่นิ่งๆไป นิ่งๆไปนะ อุ้ย อ่ะ 2 อันนี้ลงมา ก็ได้เป็น27ส่วน5 a ยกกำลัง4ส่วน5แหละ ก็แค่นี้ หรืออยากจะให้งามอีก โอ้ ขออภัยนะคะ ขอไว้ ขอขยับมานิดนึง อ่ะ ส่วนเราจะเห็นว่าทั้งสองอันเนี้ยค่ะ มันส่วน 5 จริงปะ มันส่วน 5 ถ้าครัวทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน5ได้ไหม ได้ มันก็คืออะไร กรณที่ 5 ของ 2 ยกกำลัง 27 แล้วก็ a ยกกำลัง 4 ใครจะถอด 2 มาอีกก็ได้นะคะ ความจริงแค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> อ่ะ ถอดอีกหน่อย ถอด 2 มาได้กี่ตัว 5 ตัว จริงไหม 5 5 25 2 ยกกำลัง 5 ได้ 32 ข้างในก็คืออะไรคะ เหลือ 2 2 ตัวก็คือ 4 แล้วก็ a ยกกำลัง 4 จบ อาจจะวุ่นวาย เนสหนึ่ง แต่เราเก่งไง เราก็ทำได้นะ ข้อ 4 จ้ะ โอ้ ซ้อนๆแบบนี้เราเคยเจอแล้วใช่ไหมคะ เราก็ค่อยๆทำเนาะ อ่ะ มา ค่อยๆก่อน กลที่ 3 ครูขอเขียนไว้ก่อน อันนี้ 4 นะคะ เป็นของ A นะ ดูก็รู้เพราะว่าถ้าเป็นกรณมันจะต้องอยู่ข้างบนแบบนี้ อ่ะ มา อันนี้มันคือกลที่ 2 9 ถอดมาเลยได้ไหม ได้นะคะ คืออะไรคะ คือ 3 a ยกกำลัง 4 ก็ถอดมาก็ได้เป็น a ยกกำลัง 2 ใจเย็นๆ อันนี้เป็นเศษ4ส่วน6เรามาตัดก่อน มันก็คือเศษ2ส่วน 3 นั่นเอง โอเคนะ ไปต่อนะคะ รวมข้างใน รวมข้างใน ทีนี้กลที่คี่ข้างในติดลบ ครูดึงลบออกมาข้างนอกละกัน ครูดึงลบออกมานอกรูทนะคะ เมื่อกี้โยงผิด 9 ก็คือ 3 2 ตัวเนาะ มี 3 อีกตัว ก็มี 3 ทั้งหมด 3 ตัว A มีทั้งหมด 6 ตัว ค่อยๆ ยิ้มค่อยๆ อ่ะ กลที่ 3 ถอด 3 มาได้ ถอด A มาได้ ค่อยๆทำ ลบ 3a กำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลังเศษ2ส่วน 3 ไปไงต่อเนี่ย อ่ะ ขอทำให้เป็นในรูป square root ละกันนะคะ หรือจะกระจายมาก็ได้ แต่กระจายมาแล้วไง มันก็ติดส่วน 3 ทั้งคู่อยู่ดีนะคะ ครูก็เลยทำให้มันติดรูทละกัน ลบนะคะ มันยกกำลังด้วย แสดงว่าลบต้องไปอยู่ข้างในก่อน ใจเย็นๆ อันนี้คือกรณีที่ 3 ข้างในก็คือลบ 3 a ยกกำลัง2 นี่ทั้งหมดยกกำลัง2 เพราะลบอันนี้ยกกำลัง2 แล้วก็1ส่วน3ด้วยนะคะ ไป ลบยกกำลัง2เป็นไง ได้ค่าเป็นบวก อันนี้ก็คือ 3 ยกกำลัง2 a ยกกำลัง4 กระจายเข้ามานะคะ 3 แน่นอนและทีนี้ถอดรูทไม่ได้อยู่ข้างใน a นะคะ ถอดได้ก็คือถอด a ออกมา 1 ตัว ข้างในก็คือ 9a ก็จบแค่นี้นะคะสำหรับ 4 ข้อด้านบน โอเคนะ อ่ะ มาต่อด้านล่างนะคะ โอ้ยิ่งง่ายไปใหญ่เลย เพราะอะไร ฐานเป็น AB นะ กำหนดให้ AB เป็นจำนวนจริงใดๆ จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย และเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนจริงบวกนะคะ อ่ะ มาจ้า โอกระจายเข้ามา คูณกัน ตัด ตัด เหลือ A อันนี้เป็นไง กระจายเข้ามา ตัด เหลือ B ตอบแล้ว ทำไม easy ขนาดนี้ ครูกรุณาใส่โจทย์มาผิดหรือเปล่า <laughs> อ่ะ เศษ1ส่วน2กระจายเข้ามาคูณนะคะ ตัด ตัด หมด เหลือ A กระจายเข้ามาคูณ ใช่ไหม B ยกกำลัง2ง่ายๆแบบนี้ก็ห้ามผิดนะลูกนะ ให้ถูก แล้วเว้นที่มาให้ซะเยอะแยะเชียว ครูนี่ อ่ะ มา ข้อ3ค่อยๆ อีกแล้วนะคะ อันนี้ตัดก่อนเลยได้ละ เศษ1ส่วน2ขอจัดข้างในรูท เอ้ย ข้างในวงเล็บก่อนเลย 9 คือ 3 ยกกำลัง2หรือยังไงดีเนี่ย อ่ะ 9 คือ 9 ก็ได้ค่ะ ดูดิ อันเนี้ยถอดรูทได้ไหม โอ้ 81 คือ 9 นี่คือถอดรูทนะคะ a ยกกำลัง 6 ถอดมาได้ a กำลัง 3 b กำลัง 2 ทำไมช่างง่ายดายขนาดนี้ ข้างในคือ 9 ยกกำลัง 2 a ยกกำลัง 3 b ยกกำลัง 2 ครูจะเขียนซ้ำทำไมคะ อ่ะ ไม่เป็นไร ให้เกียรติพื้นที่ที่ครูเว้นมาหน่อย เอา1ส่วน2กระจายเข้าไปคูณปุ๊บ ได้ 9 a ยกกำลังเศษ3ส่วน2 b ยกกำลังอะไร 1 ก็ตอบเท่านี้แหละ พอแล้ว อ่ะ ไม่เอา ยังไม่พอ ไปต่อก็ได้ 9b อยู่ข้างนอกนะคะ อันนี้คือ root a ยกกำลัง 3 ถอด a ได้อีก อ่ะ จัดไป 9 ab root a จบ ความจริงอันนี้ก็สวยแล้วนะคะ อันนี้ก็ได้ อ่ะ ข้อสุดท้ายของคลิปนี้ เบาๆ มาจ้ะ โอ้ โอเคเลย ครูเขียนงี้เลยนะคะ 26ส่วน4ขอยังไม่คิดเลข 2ส่วน4คูณกับ a ยกกำลังลบ2ส่วน4โอ้โห เริ่มไปแล้วปากกา เริ่มงอแงแล้ว อ่ะ b ยกกำลังลบเศษ14ส่วน4โอเคไหม ทำไมครูถึงยังไม่ตัด ใครจะตัดก็ได้ค่ะ แต่เผื่อบางทีส่วนไม่เท่ากัน เนาะ อันนี้ฐานเหมือนกัน คูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนี่ไง พอส่วนเท่ากันมันก็จะง่ายเลยค่ะ ลบ2ส่วน4เศษ2ส่วน4ลบ14ส่วน4อ่ะ ค่อยๆ แล้วกัน เบาๆ 26ลบ2เป็น 24 2ลบ14ได้ ลบ12อ่ะ คิดเลข 4 6 24 4 3 12 ได้ b ยกกำลังติดลบ ทำให้เป็นบวกจ้า ย้ายลงไปข้างล่าง จบแล้ว จบแล้วนะคะ หน้าที่ 19 อย่างรวดเร็วเลย เนาะ อ่ะ พอจบหน้า 18 19 นะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดที่ให้เราได้ทำนะ ก็คือแบบฝึกหัดที่ 3 หน้าที่ 21 นะคะ จดสักหน่อย แบบฝึกหัดที่ 3 หน้าที่ 21 มา ขอเปลี่ยนเป็น สีม่วงละกัน แบบ ฝึกหัด ที่ 3 ไม่เขียนข้อแล้วนะ เพราะเป็นหน้าเลย หน้า 21 นะคะ ถ้าทำได้ก็ลองฝึกทำมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ